ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เขายิงจุดโทษลูกนี้เข้าไปได้อย่าง เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เอาละครับมาเป็นโอกาสเลยครับมายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกนี้ยิงลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
วันนี้เราต้องพูดถึงสปิริตการต่อสู้ของทีมนี้เลยนะครับ ตามหลังอยู่ 2 ลูกแต่ ตีเสมอได้แล้วนะครับ
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ เอาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ และเขาก็ยิงเลยครับ โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ ครับผู้รักษาประตูและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้ดูพวกน่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกนี้ยิงเลยครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และก็เป็นโอกาสโอลิเวียชิรูทำได้ครับ ลูกนี้เขาลอยเข้าไปโขกได้ครับ
เซดอฟ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เป็นลูกเตะมุมครับอีวานเปริซิชจะเป็นคนไปเตะ